สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อยุธยานะครับก็ตรงนี้คือสะพานวัดขุนทิพย์นะครับ และนี่ครับคลองข้าวเม่าครับผมก็วันนี้นะครับผมจะขี่เลาะคลองข้าวเม่าไปนะฮะ ก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านวัดสแกนะครับ แล้วก็ จะขี่ ข้ามถนนสายเอเชียไปวัดพญาตก็จะไปกินพิซซ่าหน้าวัดพญาตกันนะฮะก็เป็นพิซซ่าเตาถ่านร้านเดียวนะครับในอยุธยานะฮะโอเคไปกันครับ ก็วัดเมื่อกี้นะครับ วัดขุนทิพย์โอ้โหมีงานบวชมั้ง เสียงเพลงโคตรดังเลย ผมก็เลยไม่ไปถ่ายรีวิวในวัดนะครับผมก็เลยถ่ายบนสะพานนะ โอเค ถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นทางลัดนะครับ อยุธยาสระบุรีนะฮะ ไปบ้านภาชีก็วิ่งเส้นนี้ได้นะครับ รถน้อยดีเคยขี่ด้วยนะฮะขี่จากเส้นนี้แหละมาจากสระบุรีนะครับก็ ขี่ไล่มานะครับนะวันนั้นผมขี่ ผ่านหนองแซงหนองแซงก็มี ตลาดคั่วกาแฟเดี๋ยววันหลังผมพาไปขี่เข้าตลาดภาชีแล้วก็เข้าเส้นนี้ก็เป็นทางเลียบทุ่งนานะครับนะรถไม่ค่อยเยอะเนี่ยฮะมีทุ่งนา สองฝั่งฝั่งนู้นก็มีทุ่งนานะฮะ สดชื่นนะครับ ผมจะมาอยุธยาครับประมาณเดือนละครั้งนะฮะ ก็ มาถ่ายแบบครั้งละคลิปก็พอก็มาง่ายไปง่ายอยู่แล้วจังหวัดนี้นะครับผมมาทีก็วิ่งเส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ ถ่ายตามลายทางไปนะครับ มีทุ่งนามีคลองอะไรสวยๆผมก็จะ ถ่ายเรื่อยๆนะฮะไม่รีบครับ อยุธยาทั้งจังหวัดครับกว้างอยู่แล้วแค่อำเภอเมืองอยุธยากับอำเภออุทัยแต่ถ้ารวมบางปะอินกับบางปะหันไปด้วยนะฮะรับรองมาถ่ายได้อีกเป็นร้อยรอบอ่ะแค่พวกร้านอาหารริมคลองหรือร้านเก่าแก่เงี้ย ก็มีเยอะแยะนะครับนะ ผมมีเพจที่เขารีวิว ของกินนะครับในอยุธยา น่าไปกินทั้งนั้นเลยมีหลายร้านมากนะฮะ แต่ที่นี่เขาจะขึ้นชื่อด้วยกุ้งเผากับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือบ้างก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกบ้างแต่คราวที่แล้วที่มาผมก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วใช่ไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงเล็กความจริงอ่ะ วันนี้ผมกะจะพาไปกินกุ้งเผานะครับเขามีคนแนะนำแบบว่ากุ้งเผาริมแม่น้ำแต่ไว้ก่อนผมอยากกินพิซซ่าว่ะบางคนก็คงงงนะ มาถึงอยุธยามากินพิซซ่านี่นะ มากินอาหารพื้นบ้านก๋วยเตี๋ยวหรือ กุ้งเผา อยุธยาอย่างที่บอกผมจะมาเดือนละครั้ง ดังนั้นไม่ต้องห่วงครับ เราจะได้กินก๋วยเตี๋ยวจนเอียนแน่นอนนะฮะนะ เพราะก่อนหน้านี้ ถึงไม่ได้มาอยุธยาแต่ผมไปจังหวัดอื่นเนี่ย ที่ลงคลิปไว้อะ มีแต่คลิปก๋วยเตี๋ยวนั้นเลย ก๋วยเตี๋ยวเรือบ้าง เกาเหลาบ้างนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเยอะไปหมดนะฮะ ผมก็กลัวเดี๋ยวคนดูเบื่อคอนเทนต์ก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผมก็เลยครั้งนี้ก็ มากินอย่างอื่นที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว และร้านพิซซ่าร้านนี้ครับนะ ผมได้ยินคนเขาพูดมานะฮะ นะ เขาบอกว่า เป็นร้านพิซซ่าที่อร่อยร้านหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดอร่อยเราก็ไปกินนะฮะ เราไม่ฟิกอยู่แล้วว่ามาอยุธยาต้องกินอะไรนะ กินพิซซ่าก็ได้ คราวก่อนผมไปหัวหินผมยังกินพิซซ่าเลยนะ ผมยัง ไปกินซีฟู้ดแค่คลิปเดียวเองหัวหินคราวก่อนนะ โอเค ในวัดสแกครับ ไปดูวัดโกโลโกโสกันนะฮะ วัดโกโลโกโสเข้าตรงไหนตรงนี้ นะ อย่างที่บอกอยุธยาวัดเก่าเยอะนะฮะ นี่ก็วัดเก่าอีกวัดหนึ่งของอยุธยานะครับ นี่ครับวัดโกโลโกโสนะครับ วัดติดริมคลองข้าวเม่านะฮะ นี่ครับ วัดเก่าจริงๆนะฮะ วัดเก่าจะมีกำแพงแบบนี้นี่คือกำแพงโบราณนะ แต่นี่น่าจะสร้างใหม่นะครับ อย่างกำแพงโบราณสมัยอยุธยา นะฮะ อย่างนี้มีเยอะนะครับในอยุธยา หลวงพ่อดำวัดโกโลโกโสนะฮะ นี่ฮะหลวงพ่อดำนะครับ ก็พระเจ้าตากท่านเคยมาขอพรนะฮะ เคยเสด็จมาทางน้ำนะครับ นี่พระสมเด็จนะฮะ ก็นี่ครับคลองข้าวเม่านะฮะ ก็มาจากนู่นนะฮะ ตรงวัดที่ผมไปคราวก่อนนะฮะ วัดหันตราครับนะ วัดพญาอะไรแถวนั้น ก็ฝั่งนู้นมีงานวัดนะฮะ แต่ผมต้องไปดูหลวงพ่อดูนะ ไหนๆก็มาแล้วนะฮะ โอเคไปกัน โอเค เดี๋ยวข้ามสะพานไปวัดสแกก่อน นะฮะ สงสัยตรงนี้มั้งหลวงพ่อดูนะฮะ นี่ครับหลวงพ่อดูวัดสแกครับเข้าไปชมกันฮะ ขึ้นไปดู นะครับผม ก็ถือเป็นวัดใหญ่นะที่นี่ อ๋อ โอเคไปต่อครับ ก็ถนนนะฮะมันจะมีสองฝั่งนะครับผม จะมีขั้นกลางด้วยคลองเมื่อกี้นะครับคลองข้าวเม่านะฮะ ก็เป็น ถนนที่ไปสระบุรีได้ทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ แล้วก็จากสระบุรีก็เข้ามาอยุธยา ได้ทั้งสองฝั่งคลอง แต่ฝั่งซ้ายนะครับนะรถจะเยอะกว่า ผมเลยมาวิ่งฝั่งขวาครับ ไม่ค่อยมีรถนะฮะ แต่แบบว่าถ้าเกิดขามานะครับนะ ก็ออกมาจากฝั่งขวานะครับตอนลอดใต้สะพานนะ ลอดใต้ถนนเอเชีย มาฝั่งขวามันไม่ย้อนสอน ขากลับฝั่งซ้ายของวัดนะฮะ ฝั่งซ้ายก็คือฝั่งที่เข้าอยุธยานั่นเองนะฮะ ก็เป็นทางหลวงชนบทนะฮะ ก็มีรถวิ่งนะครับนะ แต่รถไม่ค่อยเยอะ คือวิ่งทางเนี้ยนะ ไปวัดตะโกหรือไปชุมทางภาชีสบายครับ นะ ผมเคยขี่จากสระบุรีเข้าอยุธยาได้แหละ ตอนนั้นผมอยู่ที่อพาร์ตเมนต์พี่ผม อยู่ตรงซอยเบล ถนนรจนะนี่เอง ก็คือตอนนั้นไปถ่ายที่สระบุรีคือตอนนั้นไปถ่ายในตัวเมืองสระบุรี แต่ขากลับไม่ได้เช็ครอบรถไฟไงคือมันจะมีรถไฟ รู้สึกรถไฟอุบลนะเข้าตอน บ่าย 4 โมงแต่ตอนเช้าผมพลาดไปผมจำได้วันนั้น ผมก็เลย ขี้เกียจรอผมก็เลยขี่เลยขี่กลับอยุธยาเลยครับ ก็ค่อยๆขี่มานะครับนะ ไม่เกินบ่าย 1บ่าย 2ก็ถึงตัวอยุธยา นะฮะ ผมไม่ได้รีบเลยด้วย แล้วผมจำได้วันนั้นวิ่งเส้นนี้แหละนะฮะ วิ่งมาจากบ้านภาชีก็เนี่ยก็ตำบลข้าวเม่านะฮะ ก็อำเภออุทัย นะครับ เนี่ย ทางหลวงชนบท สวยๆนะฮะ ถึงแล้วครับ ถนนสายเอเชีย นะฮะ เดี๋ยวกลับรถใต้สะพาน นะครับผม เนี่ยถ้าเลี้ยวขวานะไปตลาดกลางการเกษตร นี่ เนี่ยถ้าไม่มากลับรถตรงนี้นะมันไม่มีที่กลับรถตรงอื่นอีกแล้วนะ ในถนนสายเอเชียสะพานลอยน้อยด้วย ก็ต้องมีกลับรถอีกทีตรงนู่นเลยฮะ ตรงแม่น้ำป่าสักเลย นะครับ เนี่ยตรงไปนิดนึงก็จะถึงวัดพระญาตินะฮะ ผมเคยอยู่อยุธยามาก่อน มาอยู่ที่เนี่ยเป็นปีเลยนะฮะ ผมเลยรู้ว่าทางไหนเป็นทางไหน ไปมาทั่วหมดแล้วครับนะ แล้วผมเป็นคนที่ถ้าไปที่ไหนผมแม่งซอกแซกด้วย ผมก็หาทางขี่ของผมไปเรื่อย แต่อยุธยาเนี่ย เป็นจังหวัดที่ขี่จักรยานง่ายนะผมว่านะ มันมีทางรองให้ไปได้เยอะไง และรถใหญ่น้อยด้วยนะฮะ ถ้าเราไม่วิ่งสายเอเชียนะ เดี๋ยวเลี้ยวขึ้นสะพาน ถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็วัดหันตราคราวที่แล้วผมพามาแล้ว ย้อนกลับขึ้นสะพาน ไอ้นี่ก็คลองข้าวเม่าอะฮะ ก็คือคลองเดียวกันกับที่เรา เลาะมาเมื่อตะกี้นะฮะตรงวัดสแกนั่นแหละนะฮะคลองเดียวกัน โอเคครับ ถึงแยกนี้แล้วเลี้ยวซ้าย นะ จะบอกว่าวัดพระญาติก็ไม่ได้เพราะมันเลยมาสักนิดหนึ่งอ่ะ แต่ถือว่าเวิร์กวัดพระญาติแล้วกัน นะครับถึงแล้วฮะ นี่คืองามเขตพิซซ่าเตาฟืนอยุธยานะครับโอเคเข้าไปกินกัน เข้าไปกินกันครับ ก็วันนี้มาถึงอยุธยานะฮะ มากินนี่ฮะ พิซซ่าเตาถ่านครับ ร้านแรกและร้านเดียวของอยุธยานะฮะ ผมสั่งไอ้นี่มาก่อนนะ ไอ้นี่คือสปาเกตตี้กุ้งนะฮะ สปาเกตตี้ทุกจาน 99 บาทหมดนะครับ นี่ครับสีดูน่ากินมากนะฮะ ก็เป็นสปาเกตตี้ผัดขี้เมากุ้งนั่นแหละ ใส่ไส้กรอก กุ้ง แล้วก็อันนี้ก็ปลาหมึกนะฮะหอยก็มีนะครับ ก็เป็นสปาเกตตี้ทะเลนะครับ สปาเกตตี้ต้องกินม้วนๆนะ ลองชิมคำแรก เส้นกำลังดีเลย ไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไป อร่อยเลยแหละ แล้วมีไส้กรอกนะฮะ เครื่องแน่นดิ นี่ใส่พริกแห้งด้วย ไม่ต้องปรุงเพิ่มอร่อยอยู่แล้ว มาร้านพิซซ่าก็ต้องกินพิซซ่านะฮะ นี่ครับ พิซซ่าเดี๋ยวนี้เขา ทำสองหน้าใน ถาดเดียวได้นะครับ ไม่ว่าร้านอะไร ผมสั่งมาสองหน้า อันนี้หน้าซาลามี่กับเปปเปอโรนี่นะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นหน้าแฮมคาโบนาร่านะ แต่ผมแปลกใจคือใส่ไข่มาด้วย เพิ่งเคยเห็นพิซซ่าใส่ไข่ครับ ไหนๆใส่ไข่มาลองกินไอชิ้นที่มีไข่ดูดิ นะครับ เกิดมาไม่เคยกิน ไม่รู้จะดัดแปลงแล้วมันจะเข้าท่าไหมเนี่ย นะ ลองกินไข่ด้วย แปลกดี พิซซ่าร้านนี้แป้งกรอบดีนะ ผมชอบไอ้ซอสเนี่ยทาบาโก้ อร่อยนะฮะ มันเป็นซอส pepper นะครับ หรือซอสพริกไทย ใส่ไข่ผมว่ามันแปลกๆนะ แต่ตัวแป้งตัวชีส ถือว่าอร่อยเลยนะฮะ ร้านนี้ ชอบอ่ะ แป้งกรอบดี ซาลามี่ต่อเลย นะครับ นี่ซาลามี่ นี่เปปเปอโรนี่ ก็วันนั้นผมดูช่องของพี่สเตฟานนะครับ พี่ฟานเขาบอกว่าที่อิตาลีนะ ไอ้ที่เขาเรียกซาลามี่มันก็คือเปปเปอโรนี่ อเมริกันเขาเรียกว่าเปปเปอโรนี่นะฮะ ไอ้ไส้กรอกกลมๆอย่างนี้นะครับ ที่อิตาเลียนเขาเรียกว่าซาลามี่นะฮะ และจริงๆแล้วความเชื่ออย่างหนึ่งของคนไทยนะฮะ ซาลามี่คือเนื้อม้า ความจริงที่เขาทำอ่ะใช้เนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะฮะ แต่ซาลามี่ร้านนี้อร่อยนะฮะ ให้เยอะดี แหมผมดูแล้วไม่มีหน้าพาม่าแฮมนะฮะ ตอนนั้นไปกินที่หัวหินแล้วติดใจ มาร้านนี้ผมก็เอ๊ะถ้ามีพาม่าแฮมจะสั่งแต่ไม่มีนะ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ ที่ผมไปถ่ายที่หัวหินนะฮะ แต่ร้านนี้ก็อร่อยนะฮะ หน้าเปปเปอโรนี่เนี่ยหรือหน้าซาลามี่เนี่ยนี่โอเคเลย โอเคที่สุดเลย โอเคครับ ผมก็อิ่มแล้วเดี๋ยวผมไปดีกว่านะฮะ โอเค อ่ะรถไฟผมก็มาน่าจะประมาณ6 โมงนะ ก็มาแวะตลาดน้ำอโยธยาหน่อยไม่ได้มานานมาก ตรงนี้ปางช้างอโยธยานะครับ อ๋อเขามีนั่งช้างด้วย ขึ้นไปนั่งช้างแต่ผมไม่นั่งนี่ช้างนะครับ โอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โหโรตีสายไหมครับทำสด หมู่บ้านช้างอโยธยานะฮะ นี่ชีช้างนะ ก็ตลาดนี้จริงๆเขาเปิดทุกวันนะ เขาไม่จำเป็นต้องเสาร์อาทิตย์แต่เสาร์อาทิตย์ก็ ของขายก็จะเยอะหน่อยนะฮะ คนไทยฟรีต่างชาติ200นะฮะ
นั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอโยธยาได้นะคะ ผู้ใหญ่30 บาท เด็ก
คอนเทนต์ตลาดน้ำตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้จะไปไหนจริงๆนะฮะ ผมไม่มีคอนเทนต์ตลาดน้ำใหม่มันนานมากอะตรงนี้ก็ถือว่าแวะมาเล่นๆนะฮะ แต่ตลาดน้ำนี้เป็นตลาดน้ำคลองขุดนะฮะ ไม่ใช่คลองธรรมชาติ เหมือนเป็นตลาดน้ำเป็นบ่อนะ ก็ถ้าเกิดเป็นตลาดน้ำที่เป็น แม่น้ำแท้ๆหรือคลองแท้ๆนะฮะ ในอยุธยาก็ท่ากาล้องเลยท่ากาล้องราชโดนะฮะแต่ราชโดผมไม่เคยไปนะส่วนก้งโค้งเป็นตลาดเก่านะฮะไม่ติดแม่น้ำ นี่ขนาดติดโควิดไม่มีทัวร์จีนกับฝรั่งนะเนี่ย คนยังเยอะนะ ก็สำหรับตลาดน้ำอโยธยานะฮะ ถ้าเกิดอยากดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะฮะ เพราะผมคงไม่รีวิวซ้ำนะครับก็วันนี้ผมก็แค่มาแวะเดินเพื่อรอรถไฟนะครับเพราะเหลืออีกตั้ง 2-3 ชั่วโมง เดี๋ยวผมก็จะเดินหาของกินอะไรในตลาดนี่แหละนะ ก็อยุธยาครับมาได้เรื่อยๆนะครับอย่างที่บอกผมจะมาเดือนละครั้งถ้าเป็นไปได้นะจะพยายามมาเดือนละครั้งมาครั้งหนึ่งก็วิ่งครั้งละเส้นนะฮะ ก็แค่ในตัวเกาะแล้วก็รอบๆเกาะเนี่ย ก็มีที่ให้ไปอีกเยอะแยะนะครับมีโบราณสถานมีคาเฟ่สวยๆนะฮะซึ่งผมหาข้อมูลเอาไว้เยอะแยะเลยนะฮะ ร้านอาหารชาวบ้านก็มีเพียบนะฮะ แค่บริเวณเกาะแล้วก็รอบๆเกาะผมว่าถ้าเกิดทำจริงๆอ่ะก็ทำได้อีกยาวอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ไปดีกว่านะ ก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกัน กด Subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับนะ ก็ช่วงนี้นั่งรถไฟนะครับนะ นั่งรถไฟแล้วก็ลงนะฮะตามจังหวัดต่างๆรับรองคอนเทนต์ที่เที่ยวมีเพียบนะครับนะ โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบาย